ดูได้ดูดีดูแล้วมีประโยชน์นะครับคนไทยใจดีช่วยสนับสนุนซื้อผลิตภัณฑ์ของคนไทยสมุทรปราการโมเดลและวันนี้นะครับผมมาพูดคุยกับคุณหมอบุญเรืองและพี่สมัยหรือพี่คุณของเรานะครับเป็นหนึ่งในหกกลุ่มสำหรับกลุ่มวิจัยย่อยเกี่ยวกับสมุนไพรนะครับต้องขอขอบคุณอาจารย์วันนะครับแนะนำให้ผมได้มาพูดคุยนะฮะ กับคุณหมอบุญเรืองและพี่สมัยนะครับซึ่งเป็นเรื่องดีนะครับผมก็อยากคุยแล้วก็อยากรู้ด้วยว่าผลิตภัณฑ์เนี่ย สมุนไพรไทยของเราเนี่ยนะครับต้องขอความรู้จากผู้รู้เนาะนะคุณหมอบุญเรืองครับ เราก็จะคุยเพื่อให้ความรู้กับคุณผู้ชมด้วยสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ จริงๆแล้วตอนนี้ผลิตภัณฑ์ที่คุณหมอบุญเรืองได้คิดค้นทำขึ้นมานะครับแล้วก็จริงๆแล้วก็ได้มีการจำหน่ายไปแล้วด้วยเนี่ยนะมีอะไรที่น่าสนใจที่เป็นตัวเด่นๆเลยนะครับซึ่งอยากจะให้แนะนำให้คนชาวสมุทรปราการและคนไทยทั่วประเทศได้รู้ แล้วก็ได้รู้ว่าเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง ผมอยากให้คุณหมอบุญเรืองได้ยกตัวอย่างช่วยกันพูดคุยสักนิดหนึ่งครับ
ที่ มันก็มีหลายตัวนะอาจารย์ครับ
เอาตัวเด่นๆเลยครับเอาตัวที่เดี๋ยวจะไปขายคนไทยทั่วประเทศเลยนะฮะ
ที่ เองก็มีผงสีฟันสมุนไพรครับ
อ่านี่นี่นะผงสีฟันสมุนไพรอันนี้เป็นยังไงครับคิดค้นมากี่ปีแล้วแล้วมันมีสูตรอะไรมันใช้ส่วนผสมอะไรบ้างครับคุณหมอบุญเรืองครับ มันเป็นยังไงครับสูตรนี้คุณหมอไปคิดค้นเองหรือว่าเป็นตำราที่มาจากโบราณโบราณ
ไอ้นี้มันมาจาก โบราณของพี่ชายเลยครับผม
อืม มันเป็นยังไงครับ
เราไม่ได้ เราก็มีมาพัฒนาบ้างนิดหน่อย
ครับ
นะครับ
อืม
ให้ทันสมัย
ครับ
ใช่ไหม
อ่า
ก็ก็ที่ว่าตัวส่วนประกอบหรือเปล่าอาจารย์
ใช่มันมีสูตรผสมอะไรต่ออะไรยังไงมั้งครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไปสรรพคุณ
อ๋อส่วนผสม ส่วนผสมเนี่ยที่สำคัญก็คือรากข่อย
รากข่อย
รากข่อย
มันเป็นยังไงครับ
แล้วก็มี อาจารย์รู้จักรากข่อยต้นข่อยไหมครับ
เคยได้ยินครับ เคยได้ยิน เคยได้ยินฮะแต่ว่าที่บ้านคุณหมอมีหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวให้เดี๋ยวรบกวนให้พี่ให้พี่ตุลไปเด็ดมาซะเลย
ต้องต้องต้องให้อาจารย์ฝนเอาไอ้วิดีโอที่ผมไปที่ไร่ผม <laughs> ถ่ายอาจารย์ฝน
อ่าโอเค คือว่าอันนี้คุณหมอปลูกเองเลยใช่ไหมฮะทำเองปลูกเองเลย
ครับผม
โอเคหนึ่งละส่วนผสมคือมีรากข่อยนะ
คือ ข่อย
ครับผม
คือว่า ตัวที่ตัวตัวใหญ่ที่สุดที่ส่วนผสมก็มีดินสอพองอย่างดีสตุครับ
ดินสอ
ห้าชุด ร้อยกรัม
ห้าจุด อืม
อ่า หลังจากนั้นก็มีรากข่อยสามร้อยกรัม
อืม อืม ครับ
ก็มีเกลือไอโอดิน
เกลือไอโอดีน
อ่า
อืม
ไอโอดิน
อืม
แล้วก็มีพิมเสนการบูนเมนทอน ส่วนประกอบ
พิมเสนการบูนเมนทอน อืม ผมนึกภาพตามอยู่นะคุณหมอนะ
นี่คือตัว ครับผม
ไอ้ดินสอพองนี่เอามาทำอะไรนะไอ้ดินดินสอพองนี่มันต้องมีใช่ไหมครับดินสอพอง
ดินสอเข้ามาอ่า อะไรที่เล่นสงกรานต์กันอะไรกันเนี่ยครับผม
เนี่ยฮะอ๋อต้องอยู่ในส่วนผสมของผงสีฟันโบราณนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับเนี่ย
มันมันจะได้ขาวใช่ไหมฮะมันจะได้ขาว
ดินสอพอง เราต้องมาสตุให้ขาว ต้องทำให้ขาวได้ไงอย่างรากข่อยเราต้องมากั่นเอาน้ำโดยเฉพาะเลยครับผม
กลั่นนี่หมายถึงเอามาต้มก่อนแล้วค่อยมาคั้น
ครับผม
เนี่ยอยากให้คุณหมอเล่าให้ให้เราฟังชื่อว่า
เนี่ยตัว
สิ่งที่เราจะใช้ผลิตภัณฑ์ผงสีฟันโบราณเนี่ยกระปุกเนี่ยนะฮะ มันต้องทำยังไงฮะมันผ่านกรรมวิธีที่มีมาตรฐานตามแบบแพทย์แผนไทยของเราเนี่ยครับ พอได้ส่วนผสมนี้มาส่วนผสมนี้พอหมดหรือยังครับเมื่อกี้ที่คุณหมอบอกมา โอ้เยอะเหมือนกันนะ
อะไรนะอาจารย์
สูตรสูตรส่วนผสมเนี่ยหมดแล้วใช่ไหมครับที่เมื่อกี้คุณหมอว่ามาเนี่ย
ครับครับครับต้องหมดแล้วครับ
โอเค แล้วเอาทุกอย่างมารวมกัน
อ่า
กรรมวิธีเป็นยังไงครับคุณหมอเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ต้มน้ำ กรรมวิธีคือรากข่อยเนี่ยเราก็จะเอา
ครับ
อ่ารากข่อยเนี่ยเป็นสมุนไพรธรรมชาติของเราเนี่ยมาต้ม
ต้ม
กันเอาน้ำก่อนนะฮะเราต้องเอากันเอาน้ำไว้ก่อน
อืม อืม
อ่าเรามาเอาน้ำไว้ก่อนถ้าเราต้มอ่ะ
ครับ
มัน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 พูดยากนะเพราะว่าเรามีหม้อต้มอยู่หม้อต้มเราจะเอาน้ำขวดใสเลยนะครับ
อืม ครับ
กันเหล้าเหมือนเหมือนโบราณอ่ะ
อ่า เหมือนต้มเหล้าเลย
มาใส่ขวดนะใส่ขวดใส่ขวดขวดนะ
อืมอืม ครับ
เอาน้ำรากข่อยตัวนั้นนะครับมาผสมกับดินสอพองที่สตุแล้ว
อืม
แล้วถึงจะเข้าไปเข้าในตู้อบ พลังงานแสงอาทิตย์ตอนนี้มีตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์คือ อ่า กระทรวงพลังงานมอบให้ตู้หนึ่งครับผม
โอ้โหต้องขอบพระคุณเนาะกระทรวงพลังงานมากมากเลยนะที่ท่านให้ความกรุณาครับผม
อ่า อ่า
สนับสนุนนะอืมอืมอืม
หลังจากนั้นก็เกลือ เกลือทะเลเนี่ย เกลือสมุทรเนี่ยเราต้องมาสตุ นะต้องส
สตุนี่คือยังไงครับผมขอประทานโทษครับคุณหมอครับ อ่ะคุณ
ถ้าแพทย์เขาเรียกสตุสตุคือการมาคั่ว
คั่วอ๋อเอาดินสอพองเนี่ยมาคั่วแล้วคั่วด้วยความร้อนในกระทะเนี่ยนะ
คั่วเลยครับอ่าเขาเรียกสตุ
อ๋อโอเคเป็นคำโบราณ
อ่า ให้ฆ่าเชื้อให้ ไอ้น้ำทั้งหลายเนี่ยมันพอไปอยู่กับผงสีฟันมันจะไม่ชื้น คือเราต้องสติ
อืม อืมอืมอืม
ครับผม
ครับผม มันจะได้ไม่มีเชื้อรา
ครับหลังจากนั้นแล้วของทุกอย่างเราเข้าตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์ตอนนี้สบายเลยครับไม่ต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงเหมือนสมัยก่อน
สมัยก่อนต้องเอาไปตากใช่ไหมฮะต้องเอาไปตากนะ
ตอนตากแดดครับ ใช้เวลาหลายวัน
ใช่ใช่แล้วนี่มันก็จะกันพวกแมลงพวกอะไรต่างๆนานาฝุ่นฝนอะไรด้วยนะคุณหมอเนาะ
ครับครับนั่นแหละ กระทรวงพลังงานแสงอาทิตย์ก็เห็นว่าเราทำจริงเห็นจริง
ครับ
ทางกระทรวงก็เลยสนับสนุนมอบให้หนึ่งตู้ครับผม้
โอ ดีใจเลยฮะครับผม ขอบคุณมากเลย
ตอนนี้สบาย ไม่ต้องวิ่งขึ้นวิ่งวิ่งลงฝนตกก็ไม่ต้องวิ่ง
ครับแล้วใช้เวลาที่จะอยู่ในตู้เนี่ยพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยสักกี่ชั่วโมงกี่วันยังไงครับ
อ๋อในตู้พลังงานแสงอาทิตย์นี่มันมันมันใช้อยู่แค่ ประมาณสัก ถ้าถ้าเป็นวันนะเราก็ไม่ได้ไปจดชั่วโมงนะอาจารย์นะ คือวันหนึ่ง
ครับโดยประมาณ วันหนึ่ง
ครับ
วันหนึ่งที่ต้องโดนแสงแดดแสงแดดมันก็ออกอยู่ประมาณสักอ่ะหกโมงเช้าไปถึงหกโมงเย็นน่ะตีง่ายๆสิบสองชั่วโมงประมาณนั้นโดยกะโดยประมาณนะ
ต้อง ครับ
อืม
ครับ
ครับ หลังจากนั้นเป็นยังไงครับ
หลังจากนั้นก็มาเข้าเครื่อง บด
เครื่องบด
เข้า แล้วก็มามาผสมก่อนนะอาจารย์ผสมให้เข้ากันแล้วเข้าเครื่องบด
ไอ้เครื่องบดนี่มันเป็นสมัยก่อนไหมครับต้องเอามือหมุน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 นี่นะผม
แล้วก็ออกมา ที่ก็มีนะอาจารย์
เอาอยากใช้มือโยกเอาเหรอฮะ
เคยเห็นไหมอาจารย์
หินเนี่ยที่เป็นหินเนี่ยใช่ไหมหินนี่มันบดกับหินน่ะ อ่า
ไม่เป็นรางมันเป็นรางเหล็กเหมือนเรือ
อ๋อใช่ใช่ใช่เหมือนใส่ไม้เลยอ่าโอเคโอเค
อย่างเงี้ย แต่ตอนนี้ใช้
ของสูตรของคุณหมอบุญเรืองก็ใช้อันนี้ด้วยใช่ไหมอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
ครับผมเมื่อก่อนใช้แต่เวลานี้ขอใช้ของทันสมัยแล้วครับกวาดลงอย่างเดียวเลยอาจารย์
อ๋อใช้ไฟฟ้าใช้ไฟฟ้าปั่นเลย มูลิเนกอะเนาะ
ชั่วโมง หกสิบกิโลชั่วโมงเรียบร้อยครับ
โอ้ช่วยทุนแรงอ่ะโอเคก็เรียกว่าเดี๋ยวนี้อุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์เนี่ยทันสมัยมากขึ้นอ่า
ครับ
ช่วยให้เกิดความปลอดภัยมากขึ้นด้วยแล้วก็แม่นยำมากขึ้น
ครับผม
ความละเอียดอะไรนี่มันต้องเป็นยังไงฮะไอ้ที่ไปบดเนี่ยมันต้องมีเกณฑ์อะไรไหมครับเพื่อให้ได้มาตรฐาน
อ๋อ เขามีตะแกรงอาจารย์มีเบอร์ร้อยร้อยยี่สิบร้อยสิบ แล้วก็มีหยาบมีนี่ด้วยในตะแกรงนั้นเขาจะเปลี่ยนถ้าเราเป็นผงสีฟัน
อ๋อเหมือน
ตะแกรงร้อยยี่สิบเบอร์ร้อยยี่สิบ
อ๋อเขามีมาตรฐานของเขาเลยมีมาตรฐานเขาเลยใช่ไหม
เป็นเบอร์แป้งเลย มาตร ครับ
อ๋อก็เหมือนไส้กรอง
เขาจะมีตะแกรง ฮะ
เหมือนไส้เหมือนไส้กรองเลยใช่ไหมอันนี้ตะแกรงเนี่ยเหมือนไส้กรองเหมือนสมมติเราจะกรองน้ำอ่าเหมือนไส้กรองน้ำอืม
ใช่ใช่ มันมีตะแกรงจะเสียบถ้าเราจะไปอย่างอย่างเราบดชาเราก็เปลี่ยนแบบ
ครับ
นะเราก็ถอด
อืม ครับ
ถ้าเราบดผงสีฟันหรือเป็นยาหอมเป็นยาผงเนี่ยเราก็เอาเบอร์ร้อยยี่สิบ
อืม
ไม่ต้องมานั่งร่อนนะอาจารย์มันตีออกหมดเลย
ก็ โอเค
เข้าในถุง
ครับ
ไม่มีฝุ่นละอองกระจายกับ
แล้วก็ได้ละเอียดได้ได้ได้ส่วนผสมที่ตามมาตรฐานจริงๆนะ ในความเล็กอะไรของมันเนี่ยจะเล็กจะยาวขนาดไหนอย่างไรนะผมนึกไปถึงไอ้ไส้กรอง
ครับผม
reverse osmosis อาร์ โอ อ่ะเวลากรองน้ำแล้วแบบขนาดเชื้อโรคที่ละ เรียกว่าเล็กที่สุดมันยังดักเอาไว้ได้เลยนะห้ามเข้าอะไรเงี้ยก็คงคล้ายๆอย่างนี้เนาะ เราก็ได้ส่วนผสมที่มีมาตรฐานอืมอืมโอเคครับมาถึงขั้นนี้แล้วบทแล้วนะฮะการกรองมาแล้วเรียบร้อยมันไปยังไงต่อครับโอ้โหกว่าจะได้ผงสีฟันโบราณนี่ไม่ใช่ง่ายเลยนะ
ใช่ใช่ ต้องมาบรรจุอย่างนี้เลยครับผม
ครับ อันนี้บรรจุที่บ้านบ้านบรรที่บ้านคุณหมอเลยเปล่าครับเนี่ย
แล้วก็บรรจุ ที่หมอเลยครับอยู่อยู่ทุกอย่างที่นี่หมดครับผม
โอ้โหครับผมแล้วมันต้องมีการทดสอบไหมครับว่าอันนี้มันจะสีฟันได้จริงๆมันสรรพคุณมันตามที่คุณหมอได้ทำการทดลองทดสอบพิสูจน์มาแล้วเนี่ย อืม หรือว่าเราพิสูจน์มาแล้วว่าถ้าตามสูตรนี้ก็โอเคมันจะออกมาตามเซตนี้เลยใช่ไหมฮะ
มัน
ผ่านการทดสอบมาแล้ว
มัน อ่าคือมันมาไม่ใช่ว่าเรามาคิดเองมาจากครูบาอาจารย์มาจากพี่ชายนะ
อืม
ถ่ายทอดกันมาเรื่อยๆนะไม่ใช่ว่าเราจะมาคิดค้นตอนนี้แต่บางครั้งบางอย่างเราก็ปรับปรุงหน่อย
อืมอืม
ใช่ไหม
จะเช่นอะไรครับที่คุณหมอปรับปรุงมาเนี่ยฮะมาสูตรรุ่นใหม่เนี่ยเพิ่มนวัตกรรมรุ่นใหม่เข้าไป
อ่า ก็มีเมนทอนการบูรพิมเสนก็จะทำให้เย็นนะครับ
อ่า อ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ยถือว่าเป็นไอเดียใหม่ที่ใส่เข้าไป
อ่าครับ
อ่าอ่าอ่าแล้วแล้วอืมแต่ก่อนไม่มีอืมอืม
สมัยก่อนไม่มี ปรากฏ
แล้วสรรพคุณมันเป็นยังไงครับอ่าผงสีฟันโบราณของหมอบุญเรืองเนี่ยสรรพคุณมันใครซื้อไปใช้แล้วมันแก้หรือป้องกันอะไรได้มันเพื่อป้องกันและแก้ไขด้วยหรือเปล่าครับคุณหมอครับหรือว่าป้องกันอย่างเดียวหรือยังไง ผมซุกซนผมถามไปเรื่อยนะ
ไอ้นี่ ฮะมันก็ป้องกันคือ
ผมจะซุกซนเนี่ยอ่า
ยังยัง คนปวดฟันเสียวฟันเนี่ยฮะทานน้ำแข็งไม่ได้เนี่ยใช้ของผมไปอะไม่ หนึ่งอาทิตย์ต้องทานน้ำแข็งได้
โอ
ครับ
้
ให้ปากอาจารย์
แผลในปาก
คือรักษาแผล รักเหงื่อแต่เหงือกบวมอะไรปวดฟันอย่างเงี้ย
กำอะไรนะกำมนาดเหงือกบวมที่เขาเรียกใช่ไหมฮะกำมนาดเบิกอ่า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  เหงือกบวมเหงือกเหงือกอักเสบอืมโอโอเคเลย
ถูกเนี่ยครับ แล้วแล้วกินปากเนี่ยชั้นหนึ่งครับระงับกลิ่นปากเนี่ย
โอ้
ครับ
ได้หนึ่ง
รบกวนขอที่อยู่ ให้
เดี๋ยว
ให้ลองเลยให้ลอง
ไม่ได้แล้วผมผมต้องไปซื้ออ่ะไม่ได้ของนี่ของซื้อของขายครับนะฮะเดี๋ยวยังไงจะต้องต้องลองฮะพอพอเนี่ยซื้อแล้วต้องลองต้องลองรู้แล้วต้องลองตอนนี้เนี่ยหนึ่งก็คือ เป็นการรักษาด้วยที่พูดมานี่ที่คุณหมอบอกมาที่พี่ตุลบอกมานี่นะมันเป็นการรักษาด้วยนะธรรมนาถเหงือกบวมแผลในปากแล้วก็ระงับเรื่องกลิ่นปากโอ้ยแค่สามอย่างนี้ก็คุ้มมากๆแล้วนะ ยังมีตรงอื่นอีกไหมครับที่คุณหมอรู้สึกว่ามันเป็นจุดเด่นแสดงว่าลมหายใจก็ต้องหอมด้วยนะมันลดกลิ่นปากนี่นะ
ครับ
อันนี้มันเป็นผงนี่มันใช้ยากไหมครับ
มันก็ไม่ยากอาจารย์ก็ใช้ ใช้แปรงแตะไปเท่านั้นอ่ะแตะไปแล้วก็
อืม
ใช้ได้เลยไม่ต้องไปชุบน้ำนะชุบน้ำแล้วจะชื้นแล้วจะในกระปุกก็จะเป็นก้อน
นี่อะทีนี้ฮะอ่า
เปล่าๆเนี่ยแตะเข้าไปเราอยากอยากได้มากเราก็กดแน่นหน่อย ก็ติดขึ้นมาแล้ว
อืม
ครับผมก็ใช้ง่ายครับ
อ๋อคือ เปิดคุณหมอมีที่เปิดขวดแล้วไหมครับเอาที่ใช้ใช้แล้วอ่ะยังไม่ต้องเปิดขวดใหม่อะครับอ่าผมขอดูนิดนึงนะขอประทานโทษนะครับใครที่สนใจแล้วใจเย็นๆนะฮะเดี๋ยวเรามีที่อยู่ของคุณหมอบุญเรืองนะครับ คุณหมอมีเพจซะด้วยจริงๆอะนะแต่นี่ยังไม่เห็นกล้องนะครับต้องเอาอันนี้ขยับไปนิดนึงครับผมคุณหมอโชว์อ๋อเป็นผงขาวเลยที่วัดดินสอพองนี่อ๋ออันนี้
ครับ
แล้ววิธีการใช้คือต้องใช้ช้อนตักใช่ไหมครับใช้ช้อนตักมาแล้วก็มาโรย เนี่ยเนี่ยเห็นแล้วครับตอนนี้คุณ
ใช้แปรงกด
อ๋อใช้แปรงแปรงแปรงจ้วงลงไปเลยใช่ไหมครับ
ใช้แปรงกด ครับผมกดลงไปอย่างนี้เลยครับ
อืมวิธีการใช้คือเอาแปรงแปรงสีฟันเนี่ยจ้วงลงไปหนึ่งจ้วง หรือสองจ้วงก็แล้วแต่ให้มันพูนใช่ไหม
อ่าต้องการมากก็สองชั่วช่วง
สองจ้วงแต่ตอนนี้ถ้าคนแปรงไปทีเดียวแล้วรู้สึกอย่างผมเนี่ยชอบแปรงอย่างน้อยสองครั้งที่ย้ายยาสีฟันอยู่ทุกวันเนี่ยนะแปรงครั้งแรกก่อนนะอ่าเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วก็บีบอีกครั้งหนึ่งเวลาอยู่ที่บ้าน อันนี้ถ้าเกิดคนอยากแปรงสองครั้งในตอนเช้าสมมติอย่างเงี้ย ตอนเช้าตอนนี้แปรงมันเปียกแล้วนี่ผมก็แกล้งตั้งให้มันเกิดปัญหาขึ้นมานะครับ ตอนนี้ทำไงอ่ะ
เราก็ เราก็เทใส่มือครับ
โอเค เทใส่มือเอานะอย่าไปแปรงเปียกไปจ้วงเดี๋ยวมันแข็งใช่ไหม
มาก มากน้อยก็เทใส่มือ
อ่าเทใส่มือแล้วก็แปรงกรึบกรึบเข้ามาเทใส่มือแล้วแปรงกรึบนี้ อืม แปรงสักกี่นาทีดีครับเวลาแปรงนี่แปรงโดยทั่วไปเหมือนกับเวลาเราแปรงสีฟันโดยทั่วไปไหมที่เขาซื้อ
ถ้าถ้าเราแปรงแบบรักษาหน้าจารย์เราก็แปรงพอเราถูให้มันทั่วแล้วนะเราก็อมไว้สักหนึ่งนาทีสองนาที
ครับ อ๋ออมไว้ก่อน อืม
อ่าอมให้อ่าสมุนไพรตัวนี้ไปสมานตาม รากฟันตามแผลในปากหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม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 อมสักสิบยี่สิบวินาทีก็พอใช่ไหมฮะหรือว่าอมสักหนึ่งนาทีเลยก็ได้ถ้าเกิดใครมีเวลานี่ถามจริงนะเนี่ยผมก็อยากเออเฮ้ยเว้ยมันจะได้สารนานๆอมสักหนึ่งนาทีหกสิบวินาทีเลยได้ไหมนานไปไหมมันมีไหม
ได้ ได้ครับแล้ว
ไม่กัด
เราเป็น ถ้าเราเป็นแผลเยอะเราก็อมไว้นาน
อ่ามันจะได้ช่วยสมานนะ
อ่าเป็นลำมนาดเป็นแผลพวกนี้เราต้องอมไว้นาน ครับ
อืม ซึ่งอันนี้ก็ผ่านการรับรองจากเรียกว่าผู้ที่เคยใช้มาแล้วอ่าชาวบ้านแถวแถวสมุทรปราการเนี่ยผมเชื่อว่าได้ลองใช้มาแน่นอนเลย มี feedback กลับมายังไงไหมครับในเพจของคุณหมอ
อะไรนะครับ
มี ความคิดเห็นที่เขาได้ใช้ผงสีฟันโบราณของคุณหมอแล้ว พอมีสะท้อนความคิดเห็นอะไรมาบ้างไหมครับผู้ที่เขาเคยมาใช้ผลิตภัณฑ์อันนี้ของเราเนี่ย
ก็วันนี้ก็ส่งที่ขอนแก่นครับผม
โอ
สอ้งโหล
เขาสั่งซื้อเลยเหรอ
ซื้อครับ ที่โน่นก็ซื้อที่
อืม
ภูเก็ต
ว้าว
แล้วก็สงขลา
อือฮึ ซื้อนี่เขาซื้อยังไงครับซื้อมาทีละสิบกล่องเอ่อสิบกระปุกยี่สิบกระปุกเนี่ยเหรอ
สตูล ก็ซื้อทีก็เป็นโหลฮะสั่งทีก็เป็นโหลครับผม
อ๋อโอเคเขาติดใจเขาติดใจ
ผมก็จะบอกว่าคุ้มค่าส่งไหมครับราคาเราส่งอย่างนี้
อืม
ค่าส่งเท่านี้ค่าสตูลเนี่ยค่าส่งผมก็คิดร้อยร้อยยี่สิบ
อืม อืมคือเรียกว่าตามที่ราคาอย่างที่ผู้เขาเป็นหน่วยงานที่เขาจะส่งของให้เราเนี่ยเขาคิดราคามา เนาะถ้าไกลมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายในการส่งเยอะอะเนาะเข้าใจเนาะ
ครับผม
แต่ว่ามันก็คุ้มไงถ้าเกิดว่ามันใช้แล้วรักษาได้หายเนี่ยผมว่าผู้ใช้ผู้บริโภคเขาก็ยินดีจะจ่ายนะคุณหมอครับ
มันมันไม่ใช่อะไรนะอาจารย์ไม่ต้องไปไม่ต้องไปว่าไม่ต้องไปถึงไกลหรอกเอาใกล้เกลือกินด่างอ่ะ
ครับ
ใกล้บ้านเราเนี่ยติดเราเนี่ย
อ่า ครับ
เพื่อนเราบ้านบ้านใกล้เคียงเคียงเราเนี่ยแหละเขาใช้ประจำ
อืมอืม
ของที่อื่นใช้ไม่ได้ อ้วกแตกอ้วกแตก
น่า นี่ฮะนี่แหละครับโอ้ยโอเคเลยอย่างนี้ต้องถามประสบการณ์จากพี่ตุลหน่อยครับ นะ
ครับ
พี่สมัยครับยาสีฟันโบราณเนี่ยได้เคยลองใช้แล้วยังไง อ่าเอาความรู้สึกของอ่า
เพราะ ใช้ ใช้แล้วตามความรู้สึกนะครับ
อืม
อ่าถ้าเป็นแบบครีมของเดิมจะเป็นแบบครีมทั่วๆไปเป็นแบบครีมนะครับก็เคยใช้แบบอ่า
ครับครับ อืมอืม
ใช้แบบผงเนี่ย อ่า หนึ่งก็คือรสรสชาติมันมันมันจะไม่เหมือนเหมือนเหมือนครีม มันจะออก
อืม
นิดๆนะครับ
เค็มออกเค็มนะออกเค็ม
เค็มๆนิด
เพราะเกลือไอโอดีนอาจารย์
อ๋อคือไอโอดีนโอเคอ่าแล้วยังไงครับ
ๆครับผม
ผู้ใช้อืม
แล้ว กลิ่นหอมเสร็จแล้วก็ขอโทษนะครับอาจารย์พอแปรงเสร็จแล้วเนี่ยวันนั้นสังเกตดูที่ฟันจะไม่มี
อืมอ๋อโอเค
ถ้าถ้าถ้าเราใช้ครีมนะครับตกบ่ายๆมาเนี่ยมันคล้ายๆกับว่ามันจะมีขี้ฟันเหนอะขึ้นมาอะไรเงี้ยครับ
สักสากมันจะสากที่ฟันนะสากที่เนื้อฟันอ่าคำว่าขี้ฟันเนี่ยคือสักสาก
ตัวนี้จะจะไม่มี
โอ้แปลก
สังเกตดูว่าจะไม่ ทานข้าวทานอะไรเงี้ย
อืม
เวลาเราบ้วนปากอะไรเงี้ย อ่าเมื่อก่อนเนี่ยผมจะแปรงฟันหลังจากทานข้าวแล้ว
ครับ
แต่พอใช้ตัวเสร็จปุ๊บเนี่ยหลังทานข้าวแล้วเนี่ย ฟันมันมันมันไม่เหนียวเหนอะหนะมันไม่ ไม่มีอะไรไปค้างคาอยู่ตรง ตามซอกฟันหรือว่าตาม ตามฟันตาม ตามเหงือกเลยอาจารย์
ใต้ลิ้นโคนลิ้นในกระพุ้งแก้มเราอะไรเงี้ยนะ
อาจจะไม่เป็นคราบเป็นเมือกอะไรเงี้ย
โอ้นี่นี่นี่นะ
ก็ถือว่าโอเค
อืมอืมอืมครับผมนะฮะ
เลยใช้มาตลอด
ครับอันนี้ถ้าของมันไม่เป็นอย่างนี้จริงพี่สมัยคงไม่กล้าพูดอย่างเงี้ยผมเชื่อมั่นอย่างนั้นนะครับ ผมเชื่อมั่นว่า
ครับผมอันนี้อันนี้ใช้
อืมถือว่าเป็นผู้บริโภคนะฮะส่วนหนึ่ง นะครับแล้วก็ได้ทดลองใช้นี่นี่นะฮะอ่า
<laughs>
อ้าวนี่ก็ใช้ช้อนช่วยได้เลยนะไม่ใช้มือแค่ตักไปครั้งที่สองนะครับ เดี๋ยว เอาละครับเดี๋ยวกลับมาใน อี พี หน้าครับผมจะมาถามว่าถ้าใครสนใจอะไรเนี่ยนะฮะจะติดต่ออะไรยังไงที่ไหนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีผลิตภัณฑ์อื่นที่อยากจะให้คุณหมอแล้วก็พี่สมัยได้มาโชว์ด้วยนะจาก ผงสีฟันโบราณแล้วมีตัวต่อไปอะไรที่น่าสนใจเด่นๆพร้อมขายเลยครับของสมุทรปราการโมเดลแต่ตอนนี้ให้คุณหมอและพี่สมัยไปพักเบรกแป๊บหนึ่งเนาะนะครับเดี๋ยวมา อี พี สามนะครับผมแป๊บหนึ่งนะครับ